ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ต้องผู้ชำนาญงานเท่านั้นครับ ที่จะขึ้นไปแบบนี้ได้ อย่าลอกเลียนแบบนะครับผม อันตรายมาก <laughs> นี้เป็นผู้ชำนาญงานครับ กับการปีนป่าย ลงมาแล้วครับ แขนขานี่สั่นเลย อย่าให้มันล้มนะลูกพี่ ถ้าล้มมาเนี่ยยากเลยนะ เสร็จเรียบร้อยครับ ไอ้ยา ต้นไม้ครับผม
นี่ก็เข้าที่ของ ต้องเข้าใจอะไรมันมา